มีคุณโยมถามมาว่าฆ่ามดฆ่ายุงบาปหรือไม่ ก่อนไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยนะ คุณโยม การฆ่าสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมด ยุง หรือแมลงต่างๆ บาปทั้งสิ้นนะ และยังผิดศีลข้อที่หนึ่งคือปาณาติปาตาเวรมณีอีกด้วย ศีลข้อที่หนึ่งนี้มีเงื่อนไขอยู่ห้าข้อที่จะทำให้ศีลข้อนี้ขาดคือ หนึ่ง สัตว์นั้นมีชีวิต สอง รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต สาม มีจิตคิดจะฆ่า สี่ พยายามฆ่า ห้า สัตว์ตายด้วยความพยายามนั้น คุณโยม หลวงพี่อยากฝากไว้ว่า ชีวิตใคร ใครก็รัก คุณโยมก็รักชีวิตของคุณโยม พวกสัตว์มันก็รักชีวิตของมันเช่นกัน เจริญพร